โอ้โห ดูพริกต้นนี้ครับ โตเร็วงามไวใบสวยจริงๆครับ สวัสดีครับ พบกับผมเกษตรกรชาวบ้านนะครับสำหรับพืชที่ปลูกใหม่ เขาต้องการธาตุอาหารหลักคือไนโตรเจน ไนโตรเจนเนี่ยเป็นธาตุอาหารที่ช่วยให้ต้นไม้ที่เราปลูกใหม่เนี่ยเขาเจริญเติบโตได้เป็นอย่างดี เรียกได้ว่าโตเร็วงามไว แล้วก็ใบสวยด้วย วันนี้ผมมีวิธีที่จะทำให้ต้นไม้ต้นพืชที่เราปลูกใหม่ มันดูดกินสารอาหารไนโตรเจนได้เร็วกว่าปกติ เพื่อที่จะให้เขาโตเร็วงามไวนะครับ มีวิธีการทำอย่างไรไปชมด้วยกันเลยครับ ต่อไปนี้เป็นวิธีการทำปุ๋ยไนโตรเจน เพื่อที่จะให้พืชเนี่ยดูดกินได้แบบเร็วๆเลยนะครับ โดยที่ผมจะใช้มูลจิ้งหรีดนะครับตราเกษตรกรชาวบ้าน ท่านมีมูลอย่างอื่นก็สามารถที่จะใช้ได้นะครับ สาเหตุที่ผมใช้มูลจิ้งหรีดตราเกษตรกรชาวบ้านเนี่ยก็เพราะว่าที่มูลจิ้งหรีดมันมีไนโตรเจนสูงครับนะครับผมผมจะเทลงไปเลย เทลงไปในถุงผ้านะครับ ถุงผ้าที่เป็นตาข่ายแบบนี้นะครับ ผมเทลงไปเลย อันนี้หนึ่งกิโลนะครับ หลังจากนั้นผมก็มัดปากถุงครับ แล้วก็ใส่ลงไปในน้ำนี่เลยครับ นี่แบบนี้เลยนะครับ ให้เขาจมนะครับ ให้เขาจมลงไปในน้ำครับ หนึ่งวันผ่านไปครับ เราก็เนี่ยครับยกขึ้นมาเลย เราก็จะได้น้ำเนี่ยครับ น้ำอันนี้เป็นน้ำมูลจิ้งหรีดนะครับ อันที่เป็นกากอันนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะเอาไปใส่พืชผักสวนครัวของเราได้นะครับ หรือว่าเอาไปใส่ที่โคนต้นไม้ที่เราปลูกได้นะครับ ปุ๋ยมูลจิ้งหรีดตราเกษตรกรชาวบ้านนะครับ มีไนโตรเจนสูงครับ ไนโตรเจน สามจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะครับ ไนโตรเจนเนี่ยจะช่วยเร่งให้พืชเจริญเติบโตได้ดีครับ คราวนี้เราก็นำไปใช้ได้เลยครับ วิธีการใช้เราก็ใช้เนี่ยนะครับหนึ่งแก้วครับ ต่อน้ำหนึ่งบัว เอาไปเลยครับ เนี่ยนะครับ น้ำหนึ่งบัวก็ประมาณ แปด ลิตร ถึง สิบ ลิตรนะครับ เราก็ใส่ลงไปเลย แล้วเราก็นำมารดเลยนะครับ ที่โคนต้น รดทุก สามถึงห้า วันนะครับ แล้วก็ต้นพืชต้นผักที่เราปลูกจะโตเร็วงามไวใบสวยครับ ไม่ใช่เฉพาะพริกอย่างเดียวนะครับ ใช้ได้กับพืชทุกชนิดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นพืชผักสวนครัวหรือว่าไม้ดอกไม้ประดับก็สามารถที่จะใช้ได้ครับ ไม่ใช่เฉพาะไนโตรเจนที่สูงเท่านั้นนะครับ ปุ๋ยมูลจิ้งหรีดตราเกษตรกรชาวบ้าน ยังผสมเชื้อราไตรโคเดอร์มา ซึ่งเป็นเชื้อราที่เป็นปฏิปักษ์ต่อเชื้อราที่เป็นสาเหตุของโรคพืช โดยเฉพาะต้นไม้ต้นพืชที่เราปลูกใหม่เนี่ยจะมีโอกาสที่จะเป็นโรครากเน่าโคนเน่า แล้วก็ต้นกล้ายุบตายนั่นเอง เชื้อราไตรโคเดอร์มาที่อยู่ในปุ๋ยมูลจิ้งหรีดตราเกษตรกรชาวบ้านนี้ จะช่วยป้องกันโรคต่างๆที่เกิดขึ้นกับต้นกล้าที่เราปลูกใหม่ครับ ปุ๋ยมูลจิ้งหรีดตราเกษตรกรชาวบ้านที่อยู่ในมือผมนี้ ขนาดบรรจุ หนึ่ง กิโลกรัมราคา ห้าสิบ บาท ท่านหาซื้อได้ที่ร้านเกษตรกรชาวบ้าน หรือพิมพ์คำว่าสนใจที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปวิดีโอนี้จนจบ หวังว่าทุกท่านคงได้รับความรู้และแรงบันดาลใจจากคลิปวิดีโอนี้นะครับ ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกท่าน ขอบคุณและสวัสดีครับ